สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube นะคะศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะคะ ขณะนี้เวลานะคะ สิบสี่นาฬิกานะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ขณะนี้หนูยืนจุดที่หนูยืนคือ พระปฐมเจดีย์นะคะ จังหวัดนครปฐมนะคะ ก็ศรัทธานะคะ รอกันเยอะมากนะคะ รอเยอะมากนะคะ ศรัทธาก็มารอเยอะมากนะคะ อ่า พี่น้องศรัทธาของเรานะคะ ก็ได้นำน้ำนะคะนำพวงมาลัยเนาะ มีน้ำมีพวงมาลัยนะคะ ก็โอ้ ท่านมารอกันเยอะนะคะ ด้านนี้ก็นี่นะคะ ที่รออยู่คือรอหลวงตาทั้งนั้นเลยนะคะ รอหลวงตาทั้งนั้นเลย เราก็จะถ่ายภาพนะคะ เบื้องหน้าให้ศรัทธาได้ชม อันนี้คือใครนะคะ สวัสดีค่ะ มา มา มาจากไหนคะ ใครคะนี่
ไปรับหลวงตา
ใครคะนี่
ไม่รู้ครับ
เราจะไปรับหลวงตากันใช่ไหม ไป เดินก่อนเลย เดินก่อนเลย
สวัสดีนะครับพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรับหลวงตากัน ไป หนูมาตั้งนานนะคะ หนูไม่เห็นลุงจันทร์เลย หนูก็พยายามจะหาลุงจันทร์แต่ไม่เห็นนะคะ ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันนะคะ พี่นันอยู่ไหนข้างในเหรอ
ฮะ
พี่นันอยู่ไหน
ที่นั่นอยู่น่ะเนี่ยพลำ
เออไปไป
ไม่ไม่มีน้ำมีอะไร
เออไปเถอะไปเถอะไปเดิน เดี๋ยวจะให้ ลุงจันทร์พาไปรับหลวงตานะคะ ค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้ พระ คืนนี้นะคะ หลวงตาท่านจะพักจำวัดนะคะ ที่ พระปฐมเจดีย์นะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันค่ะ ศรัทธาเยอะมากนะคะ ศรัทธาเยอะมาก สาธุค่ะ สาธุนะคะ มาเจอหลวงตาท่านแล้วนะคะ กฐิน สวัสดีค่ะ มุดป่ามาจากทางนู้นนะคะ อ่ะขยับไปค่ะ หนู หนูขยับไปลูก ค่ะ สาธุอนุโมทนา
มามานะ
สาธุอนุโมทนานะคะ
มาเดี๋ยว
อ๋อ ช่อง
มายกน้ำขึ้นรถพี่ๆหมู่ที่ได้เลยนะรถกระบะนะครับ
ตั้มดั้มซิ่งค่ะโอ้ยช่องศรัทธาค่ะ
น้ำก็สามารถนำออกมาได้นะ ข้าวสารอาหารแห้งสามารถใส่ขึ้นรถตู้ได้เลยนะครับ เฉพาะคนนะเฉพาะคนข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
อู้ ศรัทธาเยอะมากนะคะ
ใส่รถตู้เลยนะส่วนน้ำเดี๋ยวขึ้นรถกระบะขึ้นรถรถหกล้อนะครับ รอข้าวสารอาหารแห้งส่งรถตู้ได้เลยนะ ส่วนน้ำเดี๋ยวรอรถกระบะด้านหลังพี่ๆมูลที่นครปฐมกำลังไล่เก็บอยู่นะครับ
ก็ น้องชายพี่นันนะคะ ท่านมากราบหลวงตานะ
น้ำเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอใส่รถกระบะพี่ๆมูลที่นะนครปฐมนะ รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวตั้งรอไว้ก่อนก็ได้นะพี่ๆกำลังเร่งไล่เก็บอยู่นะ
จับรับนะครับเขาส่งน้ำนะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่มารับนะครับส่งส่งให้เจ้าที่ได้เลยนะครับท่านใด
จัดนมให้น้องหน่อย
ถวายนะครับ
ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ ศรัทธานะคะได้รอกราบหลวงตาบุญชื่นนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่สวยสดงดงามนะคะ บรรยากาศนะคะเข้าไม่ได้เลยนะคะศรัทธาเยอะนะคะ
แต่กำลังเร่งน้ำนะครับเดี๋ยวตั้งรอรถเก็บน้ำสักครู่นะหรือน้ำเข้าน้ำก็ได้นะ เดี๋ยวเข้ารถนะเดี๋ยวน้ำมาให้นะ เดี๋ยวรอรถพี่ๆมูลที่นครปฐมสักครู่นะกำลังไล่เก็บมาอยู่นะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนก็ได้นะรอสักครู่นะ กำลังเร่งไล่เก็บอยู่นะ
สาธุนะคะอนุโมทนาบุญนะคะ ค่ะ
ใจ
สาธุนะคะอนุโมทนาบุญกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ
ที่วัด ปฐมเจดีย์นะครับ จำวัดหกโมงเย็นนะครับ ไปร่วมบุญกันได้เลยนะครับ พยายามแจ้งพยายามประกาศผู้ติดตามแล้วนะครับว่า ตาจำวัด ที่นี่นะครับ
ศรัทธาประชาชนเยอะมากนะคะ
ส่วนน้ำนะครับน้ำเดี๋ยวรอรถกระบะของทางพี่ๆมูลที่นครปฐมกำลังไล่เก็บอยู่นะครับด้านหลังนะ
สาธุอนุโมทนานะคะกับศรัทธาทุกคนทุกท่าน
ไม่ครับ อ่าเดี๋ยวรถจะมารับน้ำนะรอสักครู่นะพี่นะ อ่าใครยังไม่พวงมาลัยมา
ศรัทธาบุญศรัทธาบารมีนะคะ ขออนุญาตค่ะ ศรัทธานะคะเหนือยิ่งศรัทธาเหนือยิ่งสิ่งใดนะคะศรัทธาบารมีหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะคะ
ยืนรอไว้ที่เราที่มีอะไรนะยืนรอไว้ที่มีอะไร
ขวาเลยนะครับปัดขวาเลยนะครับ ที่ตัดม้าสีขาวปัดขวา
หมดแค่ไหนแค่นั้นนะครับหมดแล้วนะ ระวังลูกขัดรถขานะ
อะไรเราจะหักจะเป็นรอบ
วิ่งไปเวียนอย่างนี้
ปัดขวาเลยครับพี่ที่ตัดม้าสีขาวปัดออกขวาเลยนะครับไม่ตามรถในขบวนนะครับ
เออ เออวนไปเลย เออ นะเดี๋ยวรอสักครู่นะจะมีรถ ตามหลังมาเก็บนะ
รับข้าวเลยครับ
สาธุนะคะอนุโมทนาบุญนะคะกับศรัทธาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับศรัทธาทุกคนทุกท่านแล้วก็ อย่าลืมกดติดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยสาธุค่ะ